วันนี้เราเดินต่อบนเส้นทางสู่ Everest Base Camp นะครับ เราสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อากาศบางลงและหายใจยากขึ้น หายใจไม่ออกเหมือนว่ากำลังจะตาย กลัวว่าจะตายจริงๆ มันมีความรู้สึกแบบโคตรน่ากลัว และวันนี้เราจะต้องขึ้นถึงยอดภูเขาให้ได้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง My Mate Nate อรุณสวัสดิ์ทุกคน ตอนนี้คือ8โมงเช้า คลิปนี้คือคลิปที่เราจะถึง Base Camp วู้แต่ว่าเราต้องเดินทางวันนี้ และต้องเดินทางวันพรุ่งนี้ เรามีเหลือประมาณ 12 ชั่วโมงของการเดินกว่าจะถึง Base Camp ก็เลยวันนี้เราอยู่ในเมืองเฟเรเช่ แต่ก่อนเราเดินอยากให้ทุกคนเห็นการเดินทางแบบทีมงานของเรามันเป็นยังไงบ้างแบบตอนที่เราเก็บกระเป๋าแต่ละวัน กระเป๋าเหล่านี้ทั้งหมดคือกระเป๋าที่จะกลับเมืองใหญ่ ทั้งหมดนี้คือของที่ไม่จำเป็นเราจะทิ้งไว้ กระเป๋าฝั่งนี้คือฝั่งที่จะขึ้นไปถึง base camp อันนี้มีอุปกรณ์เห็นไหม มีเชือก มีกระเป๋า มีธง อุปกรณ์ต่างๆ เพราะว่าเรามีคนในทีมที่ไปวันนี้เกิน100คน แล้วฝั่งนี้ This man right here.
Yeah.
You're gonna be on Netflix, right?
Yes.
What's the show called?
14 peak in 7 months.
14 Peaks in 7 months.
When you are in the mountains, if you give up, you die.
คนนี้เขาขึ้น 14 ยอดเขาที่สูงกว่า 8,000 เมตรทั่วโลก ภายในเพียงแค่ 6 เดือน และเขาจะมีโชว์ที่ออก Netflix ฉันถ้าใครอยากจะดู และเห็นว่ามันโคตรแค่ไหนต้องติดตามนะ คนนี้โคตรเท่ เขาคือแบบไกด์ที่พาเราเล่นแบบบินน้ำแข็งที่เล่นทุกสิ่งทุกอย่างนอนข้างนอกคือโคตรเท่ เราเข้าไปเจอมีกับนายแล้วก็เราจะเริ่มเดิน กินอะไรเช้านี้ ฮะ <laughs> กินมาม่า
กินมาม่าเกาหลี
ส่วนฝั่งนี้พร้อมเดินไหม
ผมเดินเต็มที่ครับวันนี้ อุ้ยหนาวดี
<laughs> ป่ะเราไปลุยในกันนายออกจากเมืองแล้วนะครับเฟเรเช่
ไป
แล้วเราเริ่มเดินนะครับ แต่อยากให้ทุกคนเห็นวิวภูเขาเอเวอเรสต์อยู่ข้างหลังอันนี้นะครับ ตอนนี้ยังมองไม่เห็นแต่มันอยู่ข้างหลัง ผมเดินเหมือนซอมบี้เลยนะครับ เพราะเมื่อคืนผมนอนได้แค่2 ชั่วโมงเพราะเรานอนข้างนอก แล้ว ในรายการ มีปัญหากับคู่แข่งคนอื่น ก็เลยนอนแค่ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ ผมเดินแบบโคตรเหนื่อย ผมว่าถ้าพักเต็มอิ่มก็สบายเลย แต่ตอนนี้ไปเรื่อยๆ เดินมาสักพักนะครับ ไม่รู้นายไปไหน นายชาลองนายน่าจะอยู่กับหมี ผมก็แค่เดิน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 ไม่ได้ไปเร็วไม่ได้ไปช้า แต่อยากให้ทุกคนเห็นวิว อีกแล้วนะครับ Mr. Steele การจะบินโดรนเพราะว่ามุมข้างหลังโคตรสวย อ๋อเรามีเฮลิคอปเตอร์มาด้วย ภาพทั้งหมดที่เราใช้มาจากช่อง Mr. Steele อย่าลืมไปติดตาม YouTube นะ Let's do it, bro. ผมอยู่ฝั่งนี้ โค้ชนาย อยู่ฝั่งนู้นนายจะต้องเดินตามมา ตอนนี้นายไม่ได้เหนื่อย แต่ว่าเขาเดินไปเรื่อยๆช้าๆ ผมก็เดินไปเรื่อยๆช้าๆ ความเร็วของผมไม่ได้พยายามรีบ ก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เมืองหน้า จะพักแล้วก็รอเขา
ตอนนี้นะคะหมีมาซื้ออาหารโปรดให้กับแจ็คนะคะ มันคือ grain และหมีก็จะป้อน
เพราะว่าแจ็คเกอร์เดินมันเหนื่อย
ใช่ yes
เราเพิ่งรู้ว่าแจ็คขึ้นถึง base camp เกือบจะ50 ครั้ง ว้า
นี่คือ grain
ว โอเค โอ้อยากกินมากเลย
โอ้
โอ้โหชอบจังเลย โคตรชอบ
ขอบคุณนะ ที่พาขึ้นมาถึงตรงนี้
สุดยอดเลย ห้องขโมยสภาพ ที่ไม่ได้นอนเมื่อคืน แล้ววันนี้ เราเดินชันที่สุด ตลอด10 วันที่ผ่านมา ดูเท้า อันนี้คือ ไม่เวอร์ไปนะ เราเดินแบบนี้เลย ความลับคือ อย่าหยุดแค่นั้น ถ้าหยุดจิบน้ำแบบ ไม่เกิน30 วิ ทำไปต่อ ไม่งั้นผมนอน ผมขึ้นถึงยอดแล้วนะครับ และตรงนี้ คือที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าดูข้างๆคุณจะเห็น อันนี้คือที่ไว้อาลัย คนที่ตายบนภูเขาเอเวอเรสต์ โอ้ ขึ้นมาขนลุกเลย เขาจะพูดว่าคนที่ตายในภูเขาเอเวอเรสต์ส่วนมากตายในขาลงนะครับ เขาจะบินขึ้นยอดเขาในวัน 30-45 วัน แล้วตอนที่เขาลงมันใช้วัน 2-3 วัน แล้วมีคนตายเยอะมาก ก็เลย นี่คือที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ ไว้อาลัย ตอนนี้ เราเลยจุดที่ไม่มีพุ่มไม้แล้วเลยนะครับ แล้วมันเริ่มมีหิมะ แล้ว มันมีภูเขาอยู่ข้างหน้า แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือเอเวอเรสต์หรือเปล่า อันนั้น แต่ผมไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีไกด์ แล้วมีภูเขาแบบขวามือกับซ้ายมือกับข้างๆกับ ทุกข้าง พอผมรู้อันในเอเวอเรสต์เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู อันนี้คือที่พักของเรานะครับ มีนอนฝั่งนู้นในฝั่งนี้ เรามีกระเป๋าเดินทางของเรา และพรุ่งนี้ <sighs> เราจะขึ้นถึงเอเวอเรสต์แล้วนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมต้องแข่งรายการด้วย ผมจะถ่ายมากที่สุดที่ผมถ่ายได้ แต่ผมก็ต้องชนะด้วย ผมต้องเต็มที่ผม นอน 7 โมงเช้านะครับ เนกับนาย เราจะไปถึง base camp ให้ได้วันนี้ แต่บอกเลยหมดสภาพ 2 คืนติดที่ไม่ได้นอนเลย ไม่ได้นอนเพราะมันหนาว แล้วพอหายใจเข้าคอ มันทำให้คอแห้ง แล้วพอคอแห้งมันเหมือนว่าหายใจไม่ออก เหมือนว่ากำลังจะตาย กลัวว่าจะตายจริงๆ มันมีความรู้สึกแบบโคตรน่ากลัว ตอนนี้เจ็บคอจะตาย ก็เลยอาจจะพูดน้อย อาจจะไปถึงให้ได้วันนี้ นี่น้ำแข็งเลย
แข็งโก๊ก
แข็งบักเลย
ใช่แต่วันนี้มันเดียว กัดฟัน คือ การเดินที่ถึง base camp อ่ะของพี่เนทมันง่ายแต่ของพี่เนทมันต้องแข่งขันรายการด้วย
ใช่
ใช่
ถ้าเราแค่เดินอย่างเดียว ไม่ได้แข่งรายการนอนข้างนอก
ก็
ไม่ได้อะไรเยอะแยะ
ใช่ ก็จะชิลกว่านี้ใช่ไหม
มันไม่ยาก ใช่
อย่างผมตอนนี้ใจอยู่ base camp แล้วอยากไปถึง ไปถ่ายสิ่งที่ต้องการแล้วก็กลับ
ใช่
ใช่
ผมถือกระเป๋า ผมบ่นว่าหนัก ผมคิดว่าผมเหนื่อย แต่ดูคนนี้นะครับ โคตรแบบ สุดยอด Namaste เขาแบ่งทั้งหมดนั้น เรากำลังไปเมืองฝั่งนู้น เดินไป ตรงนี้นะคือธารน้ำแข็ง และนั่นคือ base camp Everest base camp เห็นกับตาได้แล้ว <laughs> ใครยังไม่ถึง แต่ก็ร้องไห้ ไม่เคยทำอะไรยากขนาดนี้ในชีวิต ยากขนาดนี้ในชีวิตโคตรตื่นเต้น Let's go ขอโทษทีนะผมถ่ายไม่ทัน เมื่อกี้เราบินขึ้นเนินนี้ แล้วผมอ้วกแตกเลยคำเตือน ถ้าใครไม่ชอบอ้วกก็หันข้ามไป นี่ผมอ้วกแตกเลยนะครับ เละเลย แต่ก็รู้สึกดี เลยนิดเดียวเองเราใกล้จะถึงอ้วกแตกโอเค ไปต่อ จากเมืองนี้ไป base camp ประมาณชั่วโมงกว่า เราใกล้ถึงแล้ว ข้างล่างตรงนี้ไม่ใช่ภูเขานะครับ อันนี้คือธารน้ำแข็ง นี่คือ glacier เห็นไหม แต่ว่ามันดูเหมือนว่าเป็นภูเขาเพราะว่ามีหินตกลงมา อันนี้คือน้ำแข็งลึกมาก 50 ถึง 100 เมตรเลย ลึกเลย แล้วมันดูได้ มันเคยสูงเท่านี้ ถ้าดูฝั่งนั้นก็มันเห็นเส้นชัดเจน แต่ว่าโลกร้อนมันค่อยๆละลายไปเรื่อยๆ ก็เลยตอนนี้มันเล็กลง ซึ่งเป็นปัญหาเพราะว่าธารน้ำแข็งนี้ละลาย มันคือน้ำสำหรับหลายประเทศ เนปาล อินเดีย พม่า อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้วย
ไทยแน่นอน
ใช่ แต่ว่ามันเล็กลงและสักวันหนึ่งถ้ามันหมดมันจะมีปัญหาใหญ่ ทุกคน ตรงนี้คือภูเขาเอเวอเรสต์ ตรงนี้แหละ ตรงที่สุดในโลก เราใกล้จะถึง base camp อยู่ข้างหน้าแค่นี้เอง ผมเห็นมันแล้ว Everest Base Camp มันอยู่ข้างหน้า เราใกล้จะถึง
ทุกคน เราถึง Everest Base Camp แล้ว นี่นะคะตอนนี้ เราถึง Everest Base Camp แล้ว เนท เดินด้วยสองขาของเนทเองตลอดเลย เก่งมาก So proud of you. เก่งมาก
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเราถึง Base Camp แล้วนะครับ เนตนาย และลูกหมี ภาพบรรยากาศสวยงามมาก เราอยู่ข้างๆธารน้ำแข็ง และผมไม่เคยเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ในชีวิตนะครับภูเขามันสูงภูเขามันสวย และความเหนื่อยของเราทำให้ทุกอย่างดีกว่าเดิม เพราะเราทำสิ่งยากและท้าทายตัวเอง ก็เลยทำให้ทุกอย่างสวยกว่าเดิม10 เท่านะครับ นี่ โค้ชนายใส่ชุดมวยไทยนะครับ อย่าลืมไปติดตามช่องเขา ลูกหมีก็ happy จนเขากินบราวนี่ของแม่แบกมาจากประเทศไทยเลยนะครับ เราถ่ายรูปรวม และจากนั้นเราเดินกลับ 3 ชั่วโมง ตอนกลางคืนมืดเลย แต่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะเราเหนื่อยมาก คืนนั้นคือคืนแรกใน 4-5 วันที่เรานอนพักผ่อนได้ และนี่คือสิ่งที่เกิดในวันต่อไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆภูเขาเอเวอเรสต์สูงที่สุดในโลก เรากำลังจะบินขึ้นยอดเขา ไม่ใช่เอเวอเรสต์นะครับ แต่ยอดเขาข้างๆ ดูชุด อุปกรณ์ โอ้ ข้างในผมมีขวดน้ำ แล้วก็ เราพร้อมครับ ฮู้ดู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  ผมจะบินยอดเขานะครับ เรามาดูชุดนะครับ โคตรเท่ นี่ทอตรงนี้เพราะมันร้อน ทำอย่างนี้ <laughs> ส่วนนี้เรามีอุปกรณ์เพื่อปีน อันนี้คือเพื่อ เดินขึ้น มันจะมาดึงตัวเองขึ้น อันนี้คือเพื่อลงหน้าผา ใส่เชือกแล้วก็ลง แล้วก็อันนี้เท่ดี ตอนนี้เราพักเปิดขาได้ เพราะเราพร้อมปีนแล้ว ปิดขา อุ่นมาก อุ่นมาก ถ้าปีนเขาแล้วปวดฉี่มันมีซิปตรงนี้ ซิป เปิดมาแล้วฉี่ได้ ถ้าปวดขี้ มีสิบตรงนี้เปิดได้ แล้วก็ขี้ <laughs> นี่แหละ เราจะบินยอด Let's go. แต่ก่อนเราจะบินถึงยอดภูเขาไอแลนด์นะครับ ใช่ภูเขานี้โคตรใหญ่ เรามีอะไรที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องทำก่อน <laughs> โอเค โอเค ไม่เล่นละ พูดตามตรงนะครับ คือเราไม่สามารถบินถึงยอดได้ เนื่องจากว่าลมแรงมาก เขาบอกว่าอันตรายถึงชีวิตเลย คือมันจะทำให้เส้นทางการปีนขึ้นถึงยอดอันตรายมาก ก็เลยเราถอดชุดปีนเขาสีส้มของเรา และเราไปถึงภูเขาข้างๆ ที่เราสามารถเดินขึ้นได้ ภูเขานั้นชื่อคาลาพาทา และเราปีนถึงยอด ระหว่างการปีนผมอ้วกอีก 3 ครั้ง และไม่ได้ถ่ายอะไรจนถึงเราถึงยอด เราทำได้ มันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิต ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ ภูเขาเอเวอเรสต์อยู่ข้างหลัง ขอบคุณมากแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนเรา และทำให้วันนี้เป็นไปได้
<coughs>
การผจญภัยครั้งนี้จะเป็นอะไรที่ไม่มีวันลืมตลอดชีวิตนะครับ ผมไม่รู้เลยว่าเรารอดได้ยังไง แต่เราก็รอดนะครับ เราเริ่มจากสนามบินที่อันตรายที่สุด
เสียวมากอันนี้เสียวจริงครับ
นอนกลางภูเขา เจอตำนานที่ปีนถึงยอดเอเวอเรสต์เกิน 25 ครั้ง เราเห็นธรรมชาติที่สวยงามที่สุดที่ผมเคยเห็นกับตาในชีวิตนะครับ ทั้งหมดเราเดินเกิน 62 กิโลเมตร เริ่มที่ความสูงน้ำทะเล 2,000 กว่าเมตร ขึ้นถึง 5,360 เมตร เราได้สร้างความทรงจำที่สุดยอดมาก กินอาหารพื้นเมือง ไม่มีวันลืมแน่นอนเพราะมันไม่ค่อยอร่อย <laughs> แต่มันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ เราได้ขึ้นนั่งบนเฮลิคอปเตอร์ในเทือกเขาอันตรายที่สุดในโลก ได้มีโอกาสขี่ม้าและเดินข้ามสะพานที่สวยงามมาก ผมอ้วกแตกหลายรอบ หมีตกจากต้นไม้และไปต่อไม่ได้ เราเจออุปสรรคและการท้าทายหลายอย่างระหว่างการเดิน แต่เราสู้เรากัดฟัน และในที่สุดเราถึง Everest Base Camp ผมไม่ได้ภูมิใจในตัวเองคนเดียว แต่ผมภูมิใจในบอย ภูมิใจลูกหมี ภูมิใจโค้ชนาย และอยากจะขอขอบคุณแฟนคลับทุกคน ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณสำหรับความรักจากทุกคนและการสนับสนุนสำหรับการผจญภัยครั้งนี้ เดี๋ยวรอดูเราจะผจญภัยอะไรต่อนะครับ